ครับทุกคนตอนนี้ก็ อย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันจะเป็น ศาลานะทุกคนนะ จะมีพวกเด็กๆวัยรุ่นหรือว่าหนุ่มสาวนะก็จะมานั่ง อย่างเช่นอากาศร้อนๆช่วงกลางคืนนะก็จะมานั่งเล่นกันนะทุกคน แล้วก็ข้างล่างนู้นมันจะเป็นเป็นอ่างเก็บน้ำทุกคนนะ เป็นอ่างเก็บน้ำ เฮ้ย ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม เดี๋ยวนะทุกคนนะ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม แต่มันลงไปไม่ได้นะทุกคนนะ มันรกมากทุกคน ชันด้วย เฮ้ยทุกคน รู้สึกว่าเหมือนมันจะลอยได้นะเนี่ย ตรงนี้มันเป็นสถานที่ดิ่งลงไปเลยนะทุกคน ทุกคน ผมจะลงไปยังไงดี มันรกมากเลยทุกคน ผมจะโฟกัสตรงนี้ตรงตรงที่แสงกันนะทุกคนนะ แต่ผมจะหาช่องลงก่อนนะว่ามันจะลงได้หรือเปล่า มันโล่งมากเลยทุกคน ที่ชันมาก คือมีทางเดียวต้องไปทาง ซ้ายมือผมนะทุกคนนะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะ ต้องเดินไปทางนี้นะทุกคนนะ นี่มันเป็นอ่างมันเป็นอ่างเก็บน้ำทุกคนนะมันจะมีป้ายบอกด้วย แต่ผมอขอ ขอไม่ไม่ถ่ายเอ่อชื่อป้ายกันแล้วกันนะเดี๋ยวจะผิดกฎของเขาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลูกรังนะทุกคนนะ ที่ว่าเออ จะมีหมู่บ้านนะแล้วก็ที่ทุกคนเห็นที่แสงไฟนะทุกคนจะเป็นหมู่บ้านนะทุกคนนะ อีกไกลนะทุกคนอีกประมาณ สองสาม โลนึงนะแต่ว่าผมอยู่บนเขาแบบพื้นที่สูงนะทุกคน ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันคือแสงอะไรนะทุกคน แต่ถ้าที่ผมเคยสำรวจมาคือแสงพวกเนี้ย พี่พี เอฟ ซี ทุกคนเขาบอกว่า มันเป็นกระสือ แต่ผมยังก็ยังไม่เคยเห็นจัดๆนะทุกคนนะ เห็นแค่แสงนะทุกคน ก็ ให้มันรู้ไปเลยคืนนี้ทุกคน ตอนนี้ก็ผมมาคนเดียวนะทุกคนนะ ก็ยังไงก็ช่วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงนะทุกคน ทางลงไปที่อ่างนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมไปถึงตรงที่ผมเจอแสงไฟเมื่อกี้นี้แล้วผมจะ ส่องขึ้นไปตรงศาลานะให้ทุกคนเจอเลยนะ ว่ามันชันแค่ไหนนะทุกคน เมื่อกี้ผมเจอแสงไฟอยู่บริเวณนู้นนะทุกคน ผมเจออยู่บริเวณนู้นเลยนะทุกคน ก็ นี่นะทุกคนจะเป็นอ่างน้ำนะทุกคนนะ เป็นอ่างเก็บน้ำนะทุกคน นี่นะเป็นอ่างเก็บน้ำเลย บริเวณนี้นะทุกคน นี่เป็นอ่างกว้างมากทุกคน แต่กลางคืนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคนนะ ตะกี้นี้ผมเจอตรงนี้เลยนะทุกคน ผมรู้สึกผมเจอตรงนี้เลยนะ อยู่บริเวณนี้นะทุกคนนะ หุ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมทุกคน ทุกคนเห็นผมไหม มันลอยได้ทุกคนนะ มันมันมันลอยได้นะทุกคน ไปทุกคนไป ค่อยๆย่องไปครับทุกคน ผมว่า ผมว่าผมจะดับไฟนะแล้วผมจะ ทุกคนลองสังเกตดูนะทุกคนนะ จะมีสีเขียวแล้วก็อาจจะมีสีแดงปนกันนะทุกคน ก็เหมือนอย่างที่ ผมเคยเจอนะ ไปทุกคนไป อ๋อ อีกดวงมันเป็นดาวนะทุกคนผมก็ตกใจ มันเป็นดาวนะทุกคน ผมจะปิดไฟไปนะทุกคน ค่อยย่องไป ทุกคนลองสังเกตดูนะทุกคน อยู่ริมบริเวณอ่างเก็บน้ำนะทุกคน เมื่อกี้ผมเจออยู่ตรงนี้นะตอนนี้เขาเริ่มลอยไปทางนู้นแล้วทุกคน ไปทุกคนไป เราก็ค่อยไปกันทุกคน ผมคิดว่า คืนนี้ มันต้องต้องเจอนะทุกคนนะ แต่ผมมาที่ไรไอ้แสงพวกเนี้ย ผมมาที่ไรผมไม่เคยเจอสักทีนะเจอแต่แสงนะตามไม่ทันทุกคน เพราะเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมลงไป <coughs> บางทีผมเอา ไก่ตลาด เอาไก่ตลาดมา พี่ๆบางคนเม้นผมว่า เมคขึ้นมาบ้างแหละ อะไรบ้างแหละ ผมก็เลยเอา ไก่เป็นๆนะทุกคน ทุกคนดู ผมเลยเอาไก่เป็นๆมาล่อนะทุกคน แล้วก็ ผมตั้งกล้องไว้ แล้วก็ผมก็ไปที่อื่น พอเสียงไก่ผมร้องปุ๊บผมกลับมา สมมติว่าไก่ผมเดินควักมาเลยนะทุกคน แล้วก็มี พี เอฟ ซี คนหนึ่งบอกว่าเออผมใจดำมากเออ ผมก็ไม่จะพูดอย่างนั้นนะทุกคนนะ ผมว่าเออ เอาความจริงมาพูดเอาความจริงมาทำเขาหาว่าผมใจดำ เอา โครงไก่มาล่อเขาหาว่าผมเมคผมก็ไม่รู้จะทำยังไงทุกคนนะ คนคนเดียวมันก็ไม่สามารถเออ จะ ทำตามเอ่อ พี พี เอฟ ซี หรือว่า คนเข้ามาดูผมอ่ะ มีเป็นร้อยมีเป็นพันเนี่ยผมก็ไม่สามารถทำได้ทุกคนผมต้องขอโทษขออภัยด้วยทุกคนนะ คนไหนไปไหนแล้ว แอบอยู่หรือเปล่า ใครมาเล่นแอบอยู่หรือเปล่า ก็ ผมลืมแนะนำพี่พี่เอ่อ พี่พี่ไปนะว่าณบริเวณ บริเวณอ่างแถวนี้นะ เคยมีคนเอ่อ เสียชีวิตด้วย อุ้ย อะไรวะ ทุกคน ผมเพิ่งจะมาถึงตรงนี้นะทุกคนนะ แสงไปอยู่นึงแล้วทุกคน ทุกคนเห็นไหม ทำไงดีทุกคน ทุกคนลองดูนะ มันขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคน ตรงนั้นมันเป็นเอ่อ มันจะเป็นพุ่มไม้นะทุกคนนะ โอเคทุกคน ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเลยครับ จะโฟกัสไปที่แสงนะทุกคนนะ โฟกัสไปที่แสงนะ หายไปไหนทุกคน ไม่เจอทุกคนนะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณอ่า พี พี เอฟ พี เอฟ ซี ท่าน <coughs> พี พี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับ พี พี เอฟ ซี คนที่ส่งไฟฉายมาให้ผมกับอาจารย์ดูนะครับผม ก็ถ้าเกิดไม่ได้ไฟฉายของ พี พี เอฟ ซี คนนี้ก็คงจะไม่สว่างขนาดนี้นะพี่ๆนะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆกว่านี้ตรงนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยว ค่อยลงไปนะทุกคน ยังไงก็ต้อง ขออภัยด้วยนะผมต้องส่องเอ่อข้างหน้าผมไว้ก่อนนะมันเป็นก้อนหินนะทุกคนนะ ไม่ใช่ผม บิดกล้องนะทุกคนนะ ผมไม่บิดกล้องทุกคน ผมว่า ผมส่องไฟนี่คงจะไม่เจอแล้วมั้งทุกคน ผมจะใช้เฉพาะ กล้องของโทรศัพท์นะทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดเจอนี่ปุ๊บเดี๋ยวผมค่อยนี้นะทุกคน โอเคพอมองทางเห็นอยู่ทุกคน ก็มันมีเด็กๆนะเขาบอกว่า พี่ลองมาดูให้ผมหน่อย แต่ผมเคยเจอแล้วหลายครั้งเขาบอก เวลาสี่ทุ่มห้าทุ่ม ทุกคน เหมือนมันมีมูลสัตว์นะทุกคนนะ ทุกคนมองเหมือนมองเหมือนผมนะทุกคน มูลสัตว์เนี่ย ตรงที่มันเว้าลงไปเนี่ยเหมือนหน้าตาคนเลยนะทุกคน มีปากมีจมูกมีตานะทุกคนนะ หรือว่าอาจจะโดน ผีกระสือมากิน ผีกระสือผีกระสือมากินมูลสัตว์หรือเปล่าทุกคน คนไหนที่ พอรู้ก็ช่วย เม้นตอบผมด้วยนะครับผม ผมเองก็ด้านนี้ผมผมไม่รู้นะ แต่ผมแค่ จะมาพิสูจน์เพราะว่าผม เป็นคนชอบพิสูจน์นะทุกคน เมื่อกี้มัน มันอยู่บริเวณนี้นะทุกคนนะ มันลอยอยู่บริเวณนี้นะทุกคน นี่นะ แล้วก็ได้กี้ผมอยู่ทางนู้นนะทุกคน นู้นเลยนะ แล้วก็มาเจอปุ๊บเนี่ยตรงนี้บริเวณนี้นะทุกคน ก็ตรงนี้มันก็จะสูงนะทุกคนนะเป็นต้นไม้นะ แต่ผมเห็นไอ้ที่มันลอยอยู่บริเวณนี้ทุกคน เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ทุกคน นอกจากแสงยังมีเสียงนะทุกคนนะ เป็นที่ รกชันมากเลยนะทุกคน ชันมากๆทุกคน ทุกคนรกมากเลย รกมากเลยทุกคน ก็จะเป็น สถานที่อ่างนะทุกคน แล้วก็เออ ผมก็เลยลืมบอกพี่ๆไปว่า ตรงนี้จะมีอ่าชาวบ้านมาตกปลานะ ทีแรกเขามาทำแคมป์ไว้นะ แต่นะตอนนี้เขาไม่กล้ามานะทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ อาจจะเป็นสัตว์ก็ได้นะทุกคน อาจจะคิดไปเองก็ได้นะ เสียงตลอดเลยทุกคน เสียงตลอดเลย ผมหวังจะเจอแสงนะ ก็ ศาลานั่นเลยนะทุกคน ที่ผมขึ้นไปทีแรกนะ ข้างบนนู้นเลยนะทุกคนนะ ที่ผมเจอแสงไฟทีแรกตรงนี้เลยทุกคน ที่ชันมากทุกคน ผมเลยลงมาได้ทั้งอ้อมไปทางนู้นนะทุกคนนะ แล้วก็ จะมีกระต๊อบนะทุกคน อ่ากระต๊อบคนที่เขามาทำเพิงไว้นะ เฮ้ย ทุกคน ผมว่า ยังไงดี อุ้ย หรือมีคนมาแอบในกระต๊อบหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยว พาพาไปดูนะทุกคนนะ แต่กระต๊อบหลังเนี้ย เขาจะไม่กล้ามานะทุกคน ผมกลัวว่าคนอื่นจะมาแกล้งผมนะ ไปดูกันดีกว่า อุ้ย นี่ทุกคน ผมจะดูว่ามีใครมาแกล้งผมแล้วมาแอบตรงนี้หรือเปล่านะ ก็ไม่มีนะทุกคนนะ ไม่มีนะทุกคน ก็เนี่ยคนมาตกปลานะทุกคน แล้วก็เขาบอกว่า เขามาตกได้แค่สองวันนะทุกคนแล้วก็ไม่กล้ามามาลื้อเลยนะ เต็นท์ที่เขามาทำไว้เนี่ยทุกคน โอเคอุ้ยอุ้ย ตกใจ เป็นภูเขานะทุกคนนะ ทุกคนน่าจะได้เห็นศาลานะนั่นนะที่ผมอยู่นะทุกคน ที่ผมเปิดโลทีแรกนะทุกคนนะ ข้างบนนู้นเลยนะทุกคน โอเค ไปสำรวจกันต่อทุกคน เท่าที่ผมจะสำรวจไหวนะทุกคนนะ ผมเองก็มาคนเดียวด้วย ไอ้เรื่องพวกนี้ผมก็ชอบ ชอบพิสูจน์นะทุกคนแต่ว่าผมไม่เคยท้าทายนะ ไม่อยากจะรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า คือช่วงนี้ ผมเองต้องมาคนเดียว เกือบทุกคลิปนะทุกคนเพราะว่า เพื่อนๆก็มีหน้าที่การงานต้องไปทำกันหมดเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวนะทุกคนนะ ผมว่าผมจะ ตั้งกล้องนิ่งๆดีกว่านะ แป๊บนะทุกคนนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะหายไปนะทุกคน จะดับไฟก่อนนะทุกคน ดับไฟก่อน แสงหายไปแล้วทุกคน เหลือแต่เหลือแต่ดวงดาวนะทุกคนนะ ที่เจอนี่คือดวงดาวนะทุกคนแต่ตะกี้นี่ไม่ใช่นะ ผมก็เลยลืมบอก ลืมเล่าไปเลยว่า บริเวณบริเวณอ่างแห่งนี้มันมีคน คนเสียชีวิตด้วยนะทุกคน เมื่อ ยังไม่นานนี่เองนะทุกคน แค่แสงผมก็หลอนแล้วทุกคนแต่มันมีเสียงด้วยอะไรวะเนี่ย อุ้ย เฮ้ย ทุกคน ผมว่า ผมต้องขอตัว เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน แสงไม่ว่าจะ ได้ยินเสียงทุกคน ผมว่า ผม เดี๋ยวนะ ไม่ไหวแล้วทุกคน เฮ้ย อุ้ยทุกคน ตรงนี้มันเป็นทางสามแพร่งนะทุกคนนะ เป็นทางสามแพร่งนะทุกคน ทุกคนต้องกลัวนะ โอเคทุกคนแป๊บนะ ผมขอปรับหน้ากล้องก่อนนะทุกคน ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ค่อยไหวแล้ว เหงื่อมันแตกหมดแล้วทุกคน แป๊บนะทุกคน